เคยสงสัยไหมว่าทำไม Daiwa GIII ถึงเป็นหนึ่งในแบรนด์ JDM ที่หรูหราและพรีเมียมที่สุดในตลาด และทำไมราคาของใหม่ถึงสูงระดับนั้น มันไม่ใช่แค่แบรนด์ครับ แต่มันคือเทคโนโลยีวัสดุชั้นสูง ความลับของ GIII รุ่นปี 2021 คือการใช้ GIII Neo Titanium Face มันคือหน้าไม้ไทเทเนียมที่เด้งเกินกฏ Daiwa ใช้ความเชี่ยวชาญด้านวัสดุศาสตร์ สร้างหน้าไม้ที่บางเฉียบ และให้พลังดีดมหาศาล ผลกระทบต่อเกมคืออะไร คือ ball speed ที่ระเบิดออกจากหน้าไม้ หน้าไม้ที่เด้งขนาดนี้ Loft 18 จะดีดลูกกอล์ฟออกจากพื้นหญ้า ช่วยให้ลูกลอยง่ายและไกลอย่างน่าทึ่ง แม้จะสวิงเบาๆก็ตาม แน่นอนมันผิดกฎห้ามใช้แข่ง มันไม่ได้สร้างมาสำหรับคนตีแรง แต่มันสร้างมาเพื่อนักกอล์ฟ senior หรือนักกอล์ฟสวิงสปีดปานกลาง Flex R ที่ต้องการเครื่องทุ่นแรงที่หรูหราที่สุด เวลาคุณเลือก Daiwa GIII คุณไม่ได้กำลังซื้อแค่หัวไม้ 5 คุณกำลังซื้อเทคโนโลยีหน้าเด้งที่ดีที่สุดของ Daiwa ในรูปลักษณ์ที่พรีเมียมและสวยงามที่สุด
สนใจก้านโมพรีเมียม ไม้กอล์ฟมือสองสภาพดีจากญี่ปุ่น ไปที่ golfshaft.online จากนั้นคลิกที่ขีด 3 ขีด และคลิกที่ price list มีสินค้าให้เลือกหลายร้อยรายการ